โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ ห้าสิบห้า ไร่ สามงาน สามสิบแปด ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน สามสิบเอ็ด ห้องเรียน มีนักเรียนจำนวน เก้าร้อยสี่สิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หกสิบสี่ คน จัดการเรียนการสอนในแผนการเรียนทั่วไป และห้องเรียนพิเศษ มุ่งเน้นการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ มีการดำเนินการตามวิสัยทัศน์ จัดการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณธรรมจริยธรรม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ลานกีฬารวมน้ำใจชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักการออม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบริหารงานโดย นายสมใจวิชัย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โดยมีการดำเนินงานสภานักเรียนดังนี้ การดำเนินงานส่งเสริมสภานักเรียน และประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยจัดทำแผนงานโครงการส่งเสริมสภานักเรียน และประชาธิปไตยในโรงเรียน เช่น กิจกรรมเลือกประธานสภานักเรียน โดยดำเนินการเป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตย รับสมัครตัวแทนนักเรียน การรณรงค์หาเสียงของผู้สมัคร การลงคะแนนเลือกตั้ง การประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ มีการจัดทำระเบียบข้อบังคับ ธรรมนูญสภานักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมสภานักเรียน มีการจัดทำคำสั่ง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดบทบาทหน้าที่ไว้อย่างชัดเจน ตามโครงสร้างบริหารงานสภานักเรียน และมีการประชุมวางแผนการดำเนินงานทุกๆวันพุธ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามแนวทางการดำเนินงานสภานักเรียนของสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดให้มีห้องปฏิบัติกิจกรรมสภานักเรียนโดยเฉพาะ มีการพัฒนาคณะกรรมการสภานักเรียนอยู่เสมอ ทั้งจากวิทยากรภายนอก และการถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง บูรณาการการเรียนรู้กับกิจกรรมสภานักเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น การร่วมจัดกิจกรรมค่ายจริยธรรมและวันสำคัญของชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และร่วมจัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านวิชาการ ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สอง การมีส่วนร่วมของสภานักเรียนในการส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมของโรงเรียน คณะกรรมการสภานักเรียนได้มีส่วนร่วมจัดตั้งชมรม วาย เอส ซี Young Student Council และ Gen Z เพื่อใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สภานักเรียนมีการดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยตามวิถีประชาธิปไตย หนึ่ง ด้านคารวธรรม เป็นกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีมารยาท สัมมาคารวะต่อผู้อาวุโส โดยมีกิจกรรมยิ้มไหว้ทักทาย กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมในโรงเรียน สอง สามัคคีธรรม กิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำงาน ทำงานเป็นทีม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมแข่งขันกีฬาสีภายใน และกิจกรรมกลุ่มเครือข่ายเป็นต้น สาม ปัญญาธรรม การใช้เหตุผล การแก้ปัญหา การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ได้ปฏิบัติโดยผ่านกระบวนการของสภานักเรียน เช่น การให้ความรู้ข่าวสาร ผ่านรายการเสียงตามสายตอนพักเที่ยง การจัดบอร์ดความรู้ในเรื่องต่างๆ การนั่งสมาธิทุกตอนเที่ยง เพื่อเป็นการฝึกสมาธิ ฝึกปัญญา การประชุมคณะกรรมการสภานักเรียน และมีกิจกรรมการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยสภานักเรียน มีส่วนร่วมจากการเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ เป็นกิจกรรมที่ใช้เหตุผลปัญญา ทักษะต่างๆ จนได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน หก รายการ และรางวัลเหรียญเงินจำนวน สาม รายการ เป็นอันดับหนึ่งของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สอง สี่ กิจกรรมอาสาที่สภานักเรียนเป็นแกนนำเช่น กิจกรรม Big Cleaning Day กิจกรรมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เป็นต้น สภานักเรียนมีการสังเกตการทำงานและรายงานผลในที่ประชุมสภานักเรียน ผลการดำเนินการ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีค่านิยม สิบสอง ประการ ห้า กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สภานักเรียนมีการสังเกตการทำกิจกรรม และรายงานผลในที่ประชุมสภานักเรียน ผลการดำเนินการ นักเรียนมีความเข้าใจตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักความพอประมาณ และการมีภูมิคุ้มกันในตัว โดยมีการดำเนินการดังนี้ การปลูกผักพอเพียง กิจกรรมธนาคารโรงเรียน สาม ด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือของสภานักเรียนกับชุมชน องค์กรภาครัฐ และเอกชน โดยสภานักเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ ได้กำหนดแผนงาน โครงการ กิจกรรมการดำเนินงานในการสร้างเครือข่ายอย่างชัดเจน มีปฏิทิน และปฏิบัติกิจกรรมตามที่กำหนดอย่างชัดเจน สภานักเรียนให้ความร่วมมือสนับสนุนเครือข่าย และเครือข่ายให้การสนับสนุนกิจกรรมสภานักเรียน มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมประชาธิปไตย ให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตย และให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมกับนักเรียน ชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน สี่ ผลการปฏิบัติงานของสภานักเรียน สภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ มีนวัตกรรมการปฏิบัติที่ดีที่สุด หรือ Best Practice เพื่อให้การทำงานนั้นบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ด้วย Smart Spirit Student Council เอ บี บี เอ็น Model ขับเคลื่อนโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ภายใต้สโลแกน สภานักเรียนดีเด่น เน้นผลงาน สานฝันอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ ซึ่งกระบวนการประกอบไปด้วย Smart S Strategy กำหนดกลยุทธ์ แผนงาน โครงการ M Management บริการจัดการตามกลยุทธ์ A Awareness ตระหนักรู้ เห็นคุณค่างานสภานักเรียน R Reaction นิเทศ ติดตาม สะท้อนผลการดำเนินงาน T Think over ทบทวนภารกิจ ต่อยอดความคิด พัฒนางานสภานักเรียน ดำเนินงานตามหลักแนวคิด Spirit S Spirit จิตอาสา P Participation การมีส่วนร่วม I Integration บูรณาการ R Routine วิถีชีวิต I Identity มีอัตลักษณ์ T Team ร่วมมือกัน ส่งผลต่อความเป็นเลิศในการขับเคลื่อนงานสภานักเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ ผลงานดีเด่นด้านผู้เรียน รางวัลที่ได้รับคะแนนสูงสุดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายวิชาภาษาอังกฤษ และรายวิชาภาษาไทย ได้รับรางวัลในกิจกรรมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทชาย ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ผลงานด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นายสมใจวิชัย ผู้บริหารที่ผ่านการพิจารณาได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับประเทศ นางนิพาพรรอบรู้ ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก นายชูศักดิ์กิติราช ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก นางสาวสุวิมลกุลโชติ ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทชาย ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก นางนิตยาอมรศิลป์ ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับ ป สี่ ถึง ป หก ผลงานที่เกิดต่อสถานศึกษา โล่รางวัล ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน สาม ครั้งภายใน สิบ ปี รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ระดับยอดเยี่ยม รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง รางวัลโรงเรียนต้นแบบ ด้านการดำเนินงาน เจ็ด มาตรการ โรงเรียนปลอดบุหรี่ ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์